รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชุดฝาหลังให้กับ GarminVivoactive3Music นะครับ อันนี้ก็เป็นชุดฝาหลังของเดิมที่อาการที่ส่งมาก็คือ ขาใส่สลักสายนาฬิกาหัก แล้วก็กระจกเซ็นเซอร์ heart rate แตกร้าวนะครับ ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยย้ายอุปกรณ์ทั้งหมดมาที่ชุดฝาหลังใหม่นี้ก็ ตรงนี้ก็ชาร์จไฟเข้าที่ 88% ได้ตามปกติแล้วนะครับ ก็ถอดสายชาร์จเซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานได้ตามปกติ กระจกเซ็นเซอร์เหมือนใหม่จุดชาร์จเหมือนใหม่เลยนะครับ ก็ตรงนี้ การ touch screen นะครับนี่นะฮะเลื่อนขึ้น เลื่อนลงนะครับ สามารถทำงานได้ตามปกตินะครับ ตรงนี้ลูกค้าไม่ได้ โชว์หน้าวัดอัตราการเต้นหัวใจก็เดี๋ยวเราเข้าไปในหน้ากิจกรรมนะครับ ก็ได้นำไปจับสัญญาณ GPS ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันนะครับ รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อย เซ็นเซอร์ heart rate ก็วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกตินะครับ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านี่นะฮะ วัดได้ตามปกติ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ไว้ใจร้านร็อคลีไบค์เราก็ยินดีให้บริการนะครับ ก็ตรงนี้ ก็ต้องแจ้งให้ทราบเหมือนเดิมทุกครั้งว่าเครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อคงไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกตินะครับ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อม ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ